สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอนทำเสื้อขายใน Roblox เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามีคนไม่เข้าใจนะคะ อย่างแรกให้ทุกคนพิมพ์เหมือนเดิม พิมพ์เหมือนเดิม แล้วก็หารูปเหมือนเดิมเลย แล้วก็ พิมพ์คำว่า Roblox ค่ะ เอะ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 โอเค กดเว็บแรกค่ะ โอเคค่ะ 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 โอเคนะคะ ก็กดจุดสามจุดข้างบนนี้ค่ะ โอเคค่ะ ฮ่าฮ่า กดเวอร์ชั่นเดสก์ท็อปค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนก็เข้าสู่ระบบของตัวเองให้เสร็จก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะสมัครมาแล้วนะคะ ให้กดสร้างค่ะ ลงไม่ลง นี่อันนี้ก็จะเขียนคำว่า Studio นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยค่ะ กดคำว่าจัดการเกมของฉัน รอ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  นี่ค่ะ แล้วก็กดนี่เหมือนเดิมนะคะ เสื้อยืดค่ะ โอเค อันนี้คือ ID ใหม่นะ ไม่ได้ทำอะไร โอเค เลือกไฟค่ะ กดไฟค่ะ เอ้ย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 โอเค เอารูปที่เราเตรียมมานะคะ แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ ขอตัวไปตั้งชื่อเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนก็สามารถตั้งชื่อมั่วๆได้เลยนะคะ กดที่อัปโหลดค่ะ โอเคค่ะ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะคะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ กดเข้า Roblox เหมือนเดิมค่ะ ให้ทุกคนนะคะไปที่ อวตารของเราอะแต่ อันนี้มันในคอมไม่รู้มันจะแบบ กดเข้าอวตารของเรายังไงอะ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเราเองนะคะ โอ๊ย <laughs> ทำไมชุดผู้หญิงอย่างเงี้ย ไม่ใช่หรอกมั้ง นี่นะคะ อันที่เราทำมาค่ะ นี่สวยที่สุดเลย หลงตัวเองชัดๆ ลองไปทำดูค่ะ